หวีเหอทัง น้ำฝนกับน้ำซุป หวีเหอทัง น้ำฝนกับน้ำซุป 一个人走进一家英国餐馆用餐 มีชายคนหนึ่งเดินเข้าไปในร้านอาหาร เพื่อสั่งอาหารมากิน 一个人走进一家英国餐馆用餐 มีชายคนหนึ่งเดินเข้าไปในร้านอาหาร เพื่อสั่งอาหารมากิน 侍者把汤端给他后，望着窗外，说：“看起来像是雨啊，先生。”บริกรนำน้ำซุปมาเสิร์ฟให้เขาและมองออกไปหน้าร้าน พูดว่า ดูเหมือนว่าฝนจะตกครับ 侍者把汤端给他后，望着窗外，说：“看起来像是雨啊，先生。”บริกรนำน้ำซุปมาเสิร์ฟให้เขาและมองออกไปหน้าร้าน พูดว่า ดูเหมือนว่าฝนจะตกครับ 是啊，那人喝了一勺汤，说：“尝起来也像是雨水呢。”ชายคนนั้นดื่มน้ำซุปเข้าไปหนึ่งช้อน และพูดว่า ใช่เลยใช่เลย ซุปรสชาติเหมือนน้ำฝนเลย 是啊，那人喝了一勺汤，说：“尝起来也像是雨水呢。”ชายคนนั้นดื่มน้ำซุปเข้าไปหนึ่งช้อน และพูดว่า ใช่เลยใช่เลย ซุปรสชาติเหมือนน้ำฝนเลย ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ